สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าจุดแปดหนึ่ง จุดนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา สามจุดสามห้า จุดนะครับ หรือว่าบวกขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ เซ็ตนั้นมีการเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ โดยตอนช่วงเช้าเปิดตลาดมาปุ๊บนะฮะ ก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ในแดนบวกได้นะฮะ ก่อนที่จะ ค่อยๆลดตัวลดช่วงบวกลงมานะครับ แล้วก็ลงไปสู่ในแดนลบด้วยนะครับพอเข้าสู่ช่วงบ่ายดัชนีก็ เริ่มมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็ปิดในแดนบวกได้เล็กน้อยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าวันนี้ก็ครบเลยนะครับ ทั้ง อยู่ในแดนบวกแล้วก็แดนลบนั่นเองนะครับ โดยทางด้านของตลาดนั้นก็ยังคงรอนะเรื่องของตัวปัจจัยบวกใหม่ๆที่เข้ามาหนุนนะครับ แล้วก็ยังคงติดตามนะครับ เรื่องของจำนวน ผู้ป่วยนะครับของโควิด สิบเก้า นะฮะที่ก็ตอนช่วงนี้ก็ยังพุ่งสูงอยู่นะครับ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนทางด้านของบ้านเราเองนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะครับผม เพราะว่า ถ้าผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้นมา ห้า รายในวันนี้ก็เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนในประเทศนั้นเป็นการปลอดเชื้อนะครับ ติดต่อกัน สี่สิบห้า วันแล้วนั่นเองนะครับ ขณะที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ ทำให้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ เลื่อนนะครับเรื่องของการประชุมครม.เศรษฐกิจในวันพรุ่งนี้ออกไปก่อนนะครับผม เพราะว่าก็อาจจะมีการกระทบนะจากการที่ทางด้านของอดีตหัวหน้าพรรคนะครับ แล้วก็ทางด้านของสมาชิกพรรคนะครับของพรรคพลังประชารัฐนะสี่ท่านนะครับ ก็มีการลาออกกันไปนั่นเองนะครับ ผมก็เลยอาจจะต้อง รอนะเรื่องของที่ปรึกษาคนใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็เลยทำให้เรื่องของการประชุมครม.เศรษฐกิจวันพรุ่งนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของ กลุ่มของใช้ นะครับ แล้วก็กลุ่มแล้วก็ทางด้านของวัสดุ เวชภัณฑ์นั่นเองนะครับ ผมก็คือ เป็นทางด้านของตัว เอส ที จี ที นะครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะก็ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็หนาแน่นด้วยนะครับ แล้วก็กระแสเงินก็ไหลเข้าอย่างโดดเด่นด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มขนส่งนะครับ ก็ ไหลออกจากหุ้น เอ โอ ที นั่นเองครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ STGT นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้แรงอีกแล้วนะครับ เก้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะครับก็ช่วงก่อนหน้านี้นะฮะก็อาจจะ ราคาหุ้นก็อาจจะดูนิ่งๆกันไปนะครับดูเงียบๆกันไปนะฮะก็ ปรับ ขึ้นปรับลงเล็กน้อยนะครับพอมาในวันนี้ก็เลย ปรับขึ้นมาได้แรงเลยทีเดียวนะครับผมประเด็นบวกก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมอยู่นะครับก็คือเรื่องของความคาดหวังนะที่ เรื่องของผลประกอบการนะครับในปีนี้ก็จะเติบโตได้กว่าสี่เท่านะครับแล้วก็ยังได้ อานิสงส์เรื่องของความต้องการใช้ถุงมือยางที่ยังสูงอยู่นะครับตราบใดที่ โควิด สิบเก้า นั้นยังคงแพร่กระจายแพร่ระบาดกันอยู่แบบนี้นั่นเองนะครับ ทางด้านของ อี เอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ เป็นการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากเมื่อวานนี้ก็ลงไปค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนประเด็นหนุนก็เป็นเรื่องของ อี วี นะครับที่ น่าจะมีการเริ่มผลิตกันนะครับในช่วงของไตรมาสสี่ปีนี้นะครับ แล้วก็โรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับขนาดหนึ่งกิกะวัตต์อาวนะครับก็ จะเริ่มผลิตนะครับในช่วงของปีหน้าปีหกสี่นั่นเองครับ ส่วนทางด้านของ ซี บี จี นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ คาดว่ากำไรในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้านั้นจะเติบโตได้นะครับก็สวนทางกับ กำไรของตลาดนะในปีนี้ที่คาดว่าจะหดตัวกันไปนะครับโดยกำไรของ ซี บี จี ก็คาดการณ์กันนะครับว่าปีนี้เนี่ยจะเติบโตได้ถึงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะโตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านของ พี ที แอล นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมานะครับ สิบจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ ยังคงได้ประเด็นบวกต่อเนื่องนะครับจากเรื่องของตัวออเดอร์พลาสติกฟิล์มนะครับที่เพิ่มสูงกันขึ้นมากนะครับซึ่งก็เป็นออเดอร์ที่มาจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทางด้านของ พี อาร์ เอ็ม นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ แปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ คาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาสสองนี้นะครับจะเติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ด้วยนะครับก็ แรงหนุนนะฮะมาจากธุรกิจเรือจัดเก็บน้ำมันกลางทะเลนะครับหรือว่า เอฟ เอส ยู นั่นเองนะที่ก็ค่อยๆทยอยฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับเช่นเดียวกับทางด้านของธุรกิจเรือให้บริการขนส่งน้ำมันในประเทศด้วยนะครับก็ฟื้นตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับก็หนุน นะเรื่องของราคาหุ้นของ พี อาร์ เอ็ม วันนี้ให้ปรับขึ้นไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนหุ้นที่ปรับลงแรงนะฮะแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นทางด้านของ เอ โอ ที นะครับก็ปรับลงต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ลดลงไปอีก สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีหุ้นโรงแรมนะครับอย่างทางด้านของ Mint นะครับก็ลงไป สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ เอราวัณครับลงไป สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Centel ลงไป หนึ่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังคงเป็น sentiment เชิงลบนะฮะที่มาจากเรื่องของ travel travel bubble นะครับที่ก็มีการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนั่นเองนะครับ ขณะที่ พี เอส แอล นะครับวันนี้ก็ราคาลงไป เจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปรับลงตามทางด้านของตัวดัชนี บี ดี ไอ นะฮะที่เมื่อวานนี้ก็ลงไปหนักนะครับเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ แล้วก็หุ้นโรงกลั่นนะครับทั้งท็อปนะครับวันนี้ก็ลงไป สองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส พี อาร์ ซี ลงไป สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอสโซ ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการปรับลงนะครับสามวันต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับทางด้านของหุ้นโรงกลั่นนั่นเองนะครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็เป็นการกระจายตัวนะครับมีทั้งปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ปรับลดลงนะครับ ส่วนทางด้านของดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนั้นนะครับก็ปรับลดลงไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางด้านของ Gold Spot นั้นนะครับบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญกับอีกแปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม เหรียญกับอีกสามสิบเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้ทรงๆตัวนะครับอยู่แถวๆ สามสิบเอ็ดบาทสิบสามสตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ